ตร ซึ่งใกล้เคียงกับโลกที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบสอง กิโลเมตร และนอกจากนี้ความหนาแน่นของดาวศุกร์และแรงโน้มถ่วง ซึ่งมันคล้ายกับโลกของเรามาก จนเราแทบจินตนาการว่าดาวศุกร์คือดาวเคราะห์ที่มีสภาพที่เหมือนกับโลกของเรา และมีท้องฟ้ามหาสมุทรที่กว้างใหญ่ แต่ความเป็นจริงแล้ว เมื่อส่งยานสำรวจไปพิจารณาสภาพแวดล้อมจริงๆ ดาวศุกร์มันกลับกลายเป็นดาวเคราะห์ที่นรกยังต้องเกรงกลัว และดาวศุกร์มันช่างแตกต่างจากจินตนาการของเราไปอย่างมาก แล้วอะไรที่ทำให้ดาวศุกร์และโลกมีวิวัฒนาการที่แตกต่างกันออกไปเป็นอย่างมาก และอะไรที่ทำให้มันแตกต่างกันไปอย่างสิ้นเชิง แม้ว่าดาวพุธจะอยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุด แต่ดาวศุกร์กลับกลายเป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนที่สุดในระบบสุริยะของเรา และอุณหภูมิบนพื้นผิวของดาวศุกร์นั้นเฉลี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด องศา ซึ่งมันร้อนพอๆกับการหลอมตะกั่วเหลว และหากใครคิดที่จะไปเยือนดาวศุกร์นั้น เพียงแค่ สองถึงสาม นาทีหรือแค่เสี้ยววินาที คุณอาจจะมอดไหม้และผิวหนังของคุณก็จะแสบร้อน หนึ่งวันบนดาวศุกร์นั้นมันมีระยะเวลาที่ยาวนานมากๆ โดยมันใช้ระยะเวลาประมาณ แปด เดือนในการหมุนรอบตัวเอง แต่หนึ่งปีของดาวศุกร์นั้นที่มันโคจรรอบดวงอาทิตย์ มันใช้ระยะเวลาเพียง สองร้อยยี่สิบห้า วัน และนั่นหมายความว่า หนึ่งวันบนดาวศุกร์มันใช้ระยะเวลายาวนานกว่าหนึ่งปีของมันนั่นเอง ยังไม่มีใครทราบแน่ชัดว่าทำไมดาวศุกร์นั้นมันจึงหมุนย้อนศร หรืออาจเป็นเพราะว่าดาวศุกร์นั้นที่จริงแล้วมันหมุนช้ามาก แต่ในทางทฤษฎีได้เสนอว่ามันอาจเคยหมุนเหมือนกับโลกของเรา แต่ผลกระทบจากแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์นั้นทำให้มันกระแทกกับวัตถุขนาดใหญ่ ทำให้แกนของดาวศุกร์มันพลิกกลับด้าน และวันที่ยาวนานของดาวศุกร์นั้น มันไม่ได้ทำให้ดาวเคราะห์ดวงนี้มีสภาพที่แย่ แต่ความแปรปรวนของสภาพอากาศที่ทำให้ดาวศุกร์มีภาวะเรือนกระจกที่รุนแรง และบรรยากาศของดาวศุกร์นั้นถูกประกอบไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และมากกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มีเมฆที่หนาทึบเต็มไปด้วยกรดซัลฟูริก ทำให้พื้นผิวของดาวศุกร์นั้นมีอุณหภูมิที่ร้อนมาก ดาวศุกร์มีภูเขาไฟมากกว่า หนึ่งพันหกร้อย ลูก และยังคงปะทุอยู่ และภูเขาไฟเหล่านี้เป็นแหล่งสะสมก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ทำให้เกิดเมฆกรดซัลฟูริก แต่ดาวศุกร์นั้นไม่มีแผ่น